If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ริโอยกชาลีปาตินโยเด็กปั้นปืนที่จะขึ้นสู่ระดับท็อปคนต่อไปริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าชาลีปาตินโยกองกลางอนาคตไกลวัย 18 ปีจะสามารถทะลุขึ้นมาสู่ระดับท็อปได้ถ้าเขายังสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องที่อาร์เซนอล ปาติโยยิงประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่ได้แล้วในเกมชนะซันเดอร์แลนด์ 5-1 ในคาราบาวคัพเมื่อเดือนก่อน แม้จะเป็นการลงเล่นกับชุดใหญ่นัดแรกแต่แฟนบอลของอาร์เซนอลคุ้นเคยกับชื่อเด็กคนนี้มาสักระยะแล้วกับผลงานของเขาที่โดดเด่นกับทีมU23 เฟอร์ดินานด์กล่าวกับ BT Sport ว่าไปดูคลิปของเขาเล่นใน YouTube มันสนุกกับสิ่งที่คุณได้เห็นและความสามารถที่เขามี ผมได้คุยกับคนที่อาร์เซนอลและสิ่งที่เขาบอกเกี่ยวกับเด็กคนนี้ คือเขาอาจจะเป็นผลผลิตที่ดีที่สุดในช่วง 2-3 ปีของอะคาเดมี่ เขามีความสามารถที่สูงมากแต่จุดที่โดดเด่นในตัวเขาคือเรื่องของความคิด เมื่อคุณกับใครก็ตามที่รู้จักเขาในเรื่องของความคิดและจิตใจ เขาไม่ได้ไปในจุดที่ต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปเขาเป็นเด็กที่สมดุลและมีพื้นฐานทั้งหมดในการขึ้นไปสู่ระดับยอดบนสุดได้นี่คือเด็กคนต่อไปของอาร์เซนอล ผมเพียงรู้สึกเมื่อได้เห็นเขาเล่นมีวิธีการเล่นที่สวยงามสมดุลจังหวะการเล่นแฟนบอลต้องชอบที่ได้เห็นเขาเล่นอย่างแน่นอนแรมเดลผิดหวังปืนไร้คะแนนเกมแพ้เรือจวกมาตรฐานกรรมการเรื่อง VAR อารอนแรมเดลนายทวารของอาร์เซนอลกล่าวหลังเกมที่อาร์เซนอลแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกพร้อมกับจวกการตัดสินของกรรมการเกี่ยวกับการใช้งาน VAR ที่ไม่มีมาตรฐานที่แน่นอนอาร์เซนอลเกมนี้ออกนำไปก่อนจากบุคโยซาก้าก่อนที่ครึ่งหลังในช่วงนาทีที่ 55-58 จะมีเหตุการณ์จุดโทษของแมนเชสเตอร์ซิตี้และใบเหลืองแดงของกาเบรียลมาเกาเยสมาเป็นจุดเปลี่ยนของเกม ก่อนที่สุดท้ายทีมเยือนจะมาได้ประตูชัยจากโรดลี่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ มันเป็นสิ่งที่ยากจะยอมรับเราเล่นกันได้ดีมากเกมรับก็ทำงานดีในการเล่นเพียง10คนโชคร้ายมากกว่าที่มันเข้าทางคู่แข่งและพวกเขาได้ประตูเราเจ็บปวดและผิดหวังแต่ต้องยอมรับมันและไปต่อเพราะนี่คือฟุตบอลและเรามีเกมรอบรองชนะเลิศรออยู่ในเกมต่อไป กับจุดโทษของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมรู้สึกว่ามันเบามาก ผู้กำกับเส้นก็บอกว่ามันไม่ใช่จุดโทษ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ฟัง VAR และเช็คจังหวะนี้ ผมสับสนไปหมดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนี้ VAR ไม่ได้บอกให้กรรมการไปดูจังหวะจุดโทษของเราในครึ่งแรก กรรมการอาจจะบอกไม่จุดโทษ แต่ในเกมทั้งสองจังหวะ กรรมการก็บอกไม่จุดโทษ ทั้งสองครั้งในตอนแรก แต่ทำไมเขาถึงเช็คในจังหวะกับซิตี้แต่ไม่เช็คในจังหวะของทีมเราล่ะ นั่นคือสิ่งที่ผมหงุดหงิดมาก มันคือความไม่เสมอภาคกันของการตัดสิน เรือแล่นชิว ปืนจอมใบแดง 5 ประเด็นร้อน แมนซิตี้บุกเฉือนปืนใหญ่ เปิด 5 ประเด็นน่าสนใจจากเกมแมนซิตี้บุกเฉือนอาร์เซนอลหลังเจ้าถิ่นต้องเหลือ 10 คน พอกาเบรียลโดนใบแดง ส่งผลให้เรือใบสีฟ้าแล่นชิวติดลมบนอยู่ในเวลานี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เดินหน้าพาเรือใบสีฟ้าคว้าชัยชนะในศึกพรีเมียร์ลีกได้เป็นเกมที่ 11 ติดต่อกัน หลังบุกไปเฉือนอาร์เซนอล 2-1 ถึงถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา หลังเตะไป 21 นัดแล้วแมนซิตี้เก็บไปถึง 53 คะแนน และนำโด่งเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก โดยทิ้งเชลซีอันดับ 2 ที่ลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดไปแล้ว 11 คะแนน และนำลิเวอร์พูลอันดับ 3 ที่เล่นน้อยกว่า 2 นัดอยู่ 12 คะแนน ส่วนอาร์เซนอลยังครองอันดับ 4 ของตาราง โดยมี 35 คะแนนจาก 20 นัด และจากการเจอกันของทั้งสองทีมในนัดนี้ มี 5 ประเด็นน่าสนใจดังนี้ ปืนใหญ่พลาดปลดล็อก ก่อนลงสนามเกมนี้อาร์เซนอลมีสถิติย่ำแย่เวลาเจอแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีก หลังแพ้มา 9 เกมติด นับตั้งแต่เสมอกัน 2-2 เมื่อเดือนเมษายนปี 2017 และเป็นคู่แข่งที่พวกเขาแพ้ติดต่อกันมายาวนานสุด ปืนใหญ่โชว์ฟอร์มได้เยี่ยมในครึ่งแรก และนำไปก่อน 1-0 ก่อนที่ครึ่งหลังจะมาพลาดเสียจุดโทษ และเป็นริยาดมาเรสยิงเข้าไปนาทีที่ 57 ก่อนที่ 2 นาทีต่อมาสถานการณ์จะแย่ลงไปอีก หลังกาเบรียลเซนเตอร์แบ็กโดนใบเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแดง อาร์เซนอลทำท่าว่าจะยันเสมอได้อยู่แล้ว แต่มาโดนลดรี่กองกลางทีมเยือน ยิงประตูคว้าชัยในช่วงทดเจ็บนาที 90+3 ส่งผลให้ปืนใหญ่ต้องแพ้แมนซิตี้ในเกมลีกเป็นนัดที่ 10 ติดต่อกัน ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย ซาก้ายังฮอต ปืนใหญ่ได้ประตูออกนำแมนซิตี้ 1-0 ในนาทีที่ 31 จากการยิงของบูคาโยซาก้ากองกลางทีมชาติอังกฤษ และเป็นลูกที่ 6 ของเจ้าตัวในลีกซีซั่นนี้ ซาก้า 20 ปี 118 วัน ทำสถิติเป็นนักเตะปืนใหญ่อายุน้อยสุด ลำดับ 2 ต่อจากนิโคล่า อาเนลกา 18 ปี 240 วัน เดือนพฤศจิกายนปี 1997 ที่ยิงประตูใส่แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก นอกจากนั้นซาก้ายังเป็นแค่1ใน 3 นักเตะอายุต่ำกว่า 21 ปี ที่มีส่วนร่วมกับประตู 10 ลูกขึ้นไปใน 5 ลีกใหญ่ยุโรปซีซั่นนี้อีกด้วย ปืนใหญ่จอมรับใบแดง ปืนใหญ่กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกที่ได้ใบแดงถึงหลัก 100 ใบไปแล้ว หลังกาเบรียลโดนไล่ออกในนัดนี้ ตั้งแต่มิเกลอาริต้ามาคุมอาร์เซนอลเมื่อปี 2019 ก็มีนักเตะปืนใหญ่ 11 รายที่โดนไล่ออกในทุกรายการ ซึ่งมากกว่าทุกทีม หากนับตั้งแต่ที่กุนซือชาวสเปนิชมาทำงานในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม เรือชนะ 11 นัดติดในลีก แมนซิตี้มีโอกาสสูงที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้อีกสมัย หลังเดินหน้าคว้าชัยในเกมลีกมาได้ถึง 11 นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว นอกจากนั้นเรือใบสีฟ้ายังทิ้งเชลซีอันดับ 2 ที่ลงเล่นน้อยกว่า 1 นัดไปแล้ว 11 คะแนน และนำลิเวอร์พูลอันดับ 3 ที่เล่นน้อยกว่า 2 นัดอยู่ 12 คะแนน ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกมีแค่แมนยูไนเต็ดในซีซั่น 1993-94 และแมนซิตี้เองในซีซั่น 2017-2018 ที่ทำคะแนนทิ้งอันดับ 2 12 คะแนน หลังจบวันที่ 1 มกราคม กาเบรียลทำตัวเอง ก่อนที่ริยาดมาเรสปีกแมนซิตี้จะรับหน้าที่ยิงจุดโทษในเกมเยือนนั้น กาเบรียลต้องมาโดนใบเหลืองแบบไม่น่าเสีย หลังไปขุดดินตรงที่ยิงจุดโทษ จากนั้นอีกแค่ 2 นาที กาเบรียลก็มาโดนใบแดง หลังได้ใบเหลืองจากการพยายามหยุดกาเบรียลเชซุสกองหน้าเรือใบสีฟ้าทำให้อาร์เซนอลต้องเหลือแค่ 10 คน และส่งผลให้แพ้คาบ้านในที่สุด ขณะที่สตีฟแม็กมานามานที่มาทำหน้าที่วิเคราะห์เกมให้กับ BT Sport ให้ความเห็น หลังกาเบรียลได้รับใบแดง ว่าคุณสมควรโดนแล้ว มันไร้สาระสุดๆ จังหวะขุดดิน สาลิกาสกิดปืนขอยืมโอบาพ่วงซื้อขาด 20 ล้านปอนด์ มีรายงานจากสื่อดังแดนผู้ดีอย่างเดอะมิเรอร์เผยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ติดต่อกับทางอาร์เซนอลเพื่อขอยืมตัวปีแอร์อเมริกโอบามยอง มาร่วมทีมพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ 20 ล้านปอนด์ ดาวยิงชาวกาบองโดนปลดจากตำแหน่งกัปตันทีมปืนใหญ่เมื่อช่วงต้นเดือนที่แล้ว จากการละเมิดกฎทางวินัยของสโมสร และหลุดจากทีมตั้งแต่ช่วงเวลานั้นเป็นต้นมา ในขณะที่ปัจจุบันนักเตะกำลังเดินทางไปรับใช้ทีมชาติกาบอง ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นหลายฝ่ายก็เชื่อว่าเจ้าตัวน่าจะหมดอนาคตกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดจากรายงานเผยว่า ทีมเศรษฐีใหม่อย่างซาลิกาดง ที่กำลังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพต่อเนื่อง หลังจากเขาลัมวิลสันเพิ่งได้รับบาดเจ็บจากเกมกับแมนยูเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และต้องพักยาวหลายเดือน โดยพวกเขาได้ติดต่อกับทางอาร์เซนอลเพื่อขอยืมตัวศูนย์หน้าวัย 32 ปี มาใช้งานในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นนี้ พร้อมออปชั่นซื้อขาดในภายหลังที่ 20 ล้านปอนด์ สื่อเผย ปืนเต็งเหนือไก่คว้าคูลูเซฟสกี้เสริมทัพ มีรายงานว่าปืนใหญ่เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเดยันคูลูเซฟสกี้ปีกของทีมยูเวนตุส ดาวเตะวัย 21 ปี ต้องอดทนกับช่วงเวลาที่น่าผิดหวัง นับตั้งแต่ที่แม็กอเลกีกลับมาคุมทัพ หลังได้ลงเล่นลดลงเหลือแค่เป็นตัวจริง 4 นัด และตัวสำรอง 17 นัดในทุกรายการ โดยยูเวนตุสต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งทางด้านการเงินในเดือนมกราคม ดาวเตะทีมชาติสวีเดนก็ถูกมองว่าเป็นกลุ่มนักเตะที่จะย้ายออกจากตูริน ทางด้านอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็ตกเป็นข่าวคว้าเพลย์เมเกอร์รายนี้ในช่วงกลางซีซั่น ตามรายงานจากคาซิโอเมกาโตทีมไอ้ปืนใหญ่ ได้ออกนำคู่แข่งร่วมเมืองในการที่จะคว้าตัวดาวเตะรายนี้เสริมทัพ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ 100% กับ LINE @ingo88 กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย